ออกกำลังกายนะครับตอนเช้านะครับ วิ่งทุกคนวิ่งวิ่งเกตก็วิ่งวิ่งมาวิ่งมา วิ่งไปเกตวิ่งไป ต้องตามมาจ้า พี่พยาก็มานะครับ เราจะไปออกกำลังกายที่ทำนบกันนะครับวันนี้
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
แล้ว
ไปตามไปเลย วิ่งตามกันไปเลยต้องตามวิ่งไปเลยจ้าวิ่งไป อุ้ยได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงเต้นก่อนอ้าว เอามาไปต่อ ไปต่อได้ยังจ๊ะ เอา เจอเพลงเอา
มาแต่ไหน
เก็บเองจ้า ไปเถอะป่ะ
เล่นน้ำ
อะไรนะ
พูด วิธีเล่นน้ำ
จริงเหรอไหนไปดูสิไป
จริง
ดูเร็ว พี่ตีนไหน
มาไหน
ตกปลาเหรอ พี่ตินนะครับ ติดใจกับการตกปลาเมื่อวานนี้ได้ปลาเยอะ วันนี้ก็ตกปลาไปทั่วเลยครับนี่คือทำนบบ้านเรานะครับ น้ำเยอะมากๆเลย พี่ติน ทำอะไรน่ะ พี่ตินตกปลานะครับแต่ไม่มีเบ็ดนะครับ นู่น
ไม่มีอะไรเลย
พี่ย่าก็มาต้องตาก็มาถึงแล้ว
โอ้
โอ้ยไดโนเสาร์นะครับ คำรามได้ด้วยอีกที่หนึ่ง อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ทีวี
ทีเร็ก เอานั่นพันธุ์อะไรนั่นน่ะ
โอ้
มือโอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง ออกกำลังกายเราทำนบนะครับ พี่ตินมาพี่ตินมา รองเท้าหลุด เสร็จแล้วไปวิ่งไป ไปด้วยกันมาวิ่งทุกคนวิ่งนะครับไปออกกำลังกายนะครับตอนเช้านะครับ ต้องตาวิ่งช้ากว่าเขาเลย พี่ตินนำโด่งเลยนะครับตอนนี้เจ็บเป็นอะไรล่ะจ๊ะ ฮะ เป็นอะไรนะ หาพี่ตินเหรอจ๊ะ พี่ตินรอน้องได้พี่ตินไป มาเลยจ้ะ วิ่งไม่ทันนะครับร้องไห้ ไปพี่ตินรอน้องได้พี่ติน ร้องไห้ เกดร้องไห้เพราะว่าวิ่งไม่ทันพี่ติน ไปเกดไปไม่เป็นไรจ้ะค่อยๆตามไปจ้ะ นี่ก็คือทำนบ บ้านเรานะครับ กว้างใหญ่มากยาวมากเลยครับ
哎呀，哎呀！
อะไรจ๊ะ อากาศดีมากเลยนะครับบนนี้ พี่ย่าถูกแกล้งแล้วครับตอนนี้ อย่าแกล้งพี่ย่าเกดสงสารพี่ย่า
สองทางหน้า
สงสารพี่ย่า เกดจะทำพี่ย่าเกด
ไปแล้ว เราจีลงไหม
ตอนนี้นะครับทุกคนก็กำลังวิดพื้นนะครับเอ้า มีทหารพรานรอดอีกต่างหาก วิดพื้น5 ครั้งเริ่ม1 2 3 4เอ้าตินไปรอดใต้ท้องพี่โยกนะครับ